เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา พลตรีสมบูรณ์ ณ หนองคาย ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก เป็นประธานในพิธีรับพระราชทานข้าวกลีบฟักทอง กิ่งพันธุ์ไผ่กิมซุง หน่อไม้ฝรั่ง และเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มอบให้แก่โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบาน อาหารปลอดภัย จำนวน เจ็ด โรงเรียน พร้อมกับโครงการทหารพันธุ์ดี ได้นำเมล็ดพันธุ์ผัก และกิ่งพันธุ์ไผ่กิมซุง เพื่อปลูกภายในโครงการของหน่วย จากนั้นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ได้เป็นประธานในการประชุมชี้แจงแนวทาง โครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบาน อาหารปลอดภัย เพื่อให้เป็นไปตามพระราชดำรัสของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กับผู้บริหารโรงเรียนทั้ง เจ็ด โรงเรียน ณ หอประชุม หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก จังหวัดบุรีรัมย์